ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน จากห่างหายไปนานนะคะ กลับมาอีกรอบหนึ่งอาจจะเป็นเสียงแปลกๆหน่อยนะคะ เป็น <laughs> นานแล้วค่ะ นานแล้วที่ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้อะไรเลย
Talking with?
ฮะ
Vem pratar du med?
Ja, jag pratar med video. <laughs> พ่อใหญ่เราถามจ้ะแกถามว่าคุยกับใคร ไม่สบายก็ให้รีบนอนไปประมาณนี้นะคะ ก็เลยก็ต้องบอกไว้ในช่วงนี้ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้กลับไปหาเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่สบาย แยกห้องกันนอนค่ะ แยกห้องกันนอนกับสามี ก็แกบอกว่ามานอน นอนด้วยกัน เพราะว่าไม่เคยแยกห้อง ไม่เคยแยกห้องกันนอนเลย และทีนี้ด้วยความที่ว่าเราไม่อยากให้แกติดด้วย แต่พูดเอาตามความเป็นจริง เราอยู่บ้านเดียวกัน ยังไงมันก็ติดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ ขอโทษค่ะทุกคน ขอโทษจ้ะ รู้สึกว่าเป็นหนักมาก เป็นหนักมากจริงๆ แบบว่าถามว่า เป็นโควิด-19 ไหม ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นตรวจแล้วค่ะ ตรวจแล้วเช็คแล้วค่ะ ไม่เป็น เป็นแค่ไข้หวัด ไข้หวัด แต่ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ เป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็รู้สึกว่าปวดหัว แล้วที่คิดหนักที่สุดก็คือหนึ่งเราเพิ่งทำงาน เราเพิ่งทำงานยังไม่นาน เราเพิ่งทำงานไม่นานแล้วก็ต้องมาไม่สบายอย่างนี้นะคะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า อุ้ยอะไรมันทำไมเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าเราก็ไม่สามารถไอ้นี่ไปได้นะคะ การเจ็บการไข้การป่วยแล้วก็ อะไรนะ สภาพอากาศ ค่ะ สภาพอากาศมันก็เลยทำให้เราเป็นอย่างนี้นะคะ จ้ะโอเคค่ะ คลิปนี้เล็กจะทำแค่สั้นๆนะคะ มาทักทายพี่ๆน้องๆกันทุกคนนะคะ อยากให้ทราบว่าเล็กจะกลับไปช้าหน่อย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบาย แล้วก็ จะพยายามกลับไปหานะคะ เดี๋ยวให้หายดีก่อน เดี๋ยวยังไงก็ ค่อยเจอกันนะคะ โอเคค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทุกๆคนค่ะจ้ะเล็กเล็กเป็นกำลังใจให้ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนบ๊ายบาย ไปเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ